ว่าผู้ที่ทุกข์เนี่ยแล้วพอปฏิบัติเนี่ยมักจะบรรลุอะไรได้เร็วกว่า เพราะว่าคนที่มีความสุขเนี่ยจะไม่ค่อยเอ่อสนใจในการตามหาจิตหรือว่าดูแลเรื่องของสภาพจิตอันนี้จริงไหมคะพระอาจารย์เออหรือพศสิเนาะ
บรร บรรลุมันมีสองอย่างนะ คือบรรลุในทางที่ดี กับบรรลุแบบหลุดไปเลย ในส่วนใหญ่
<laughs>
ที่อาตมาเจอส่วนใหญ่คือบรรลุแบบหลุด บรรลุแบบมโน บรรลุแบบ <chuckles>
มโนแบบไหนคะ
บรรลุแบบ ไม่ใช่อะ บรรลุแบบอะไร อาตมาไปเจอ เคยเจอหลายเคสนะ โดยเฉพาะเคสอยู่แถว ๆ ต่างจังหวัดแบบปฏิบัติเองแล้วเพี้ยนไปเลย มโนว่า
อืม
ฉันคือพระอรหันต์ ฉันคือพระอริยะ เนี่ยเห็นไหมผมฉันม้วนแล้ว ฉันเป็นพระธาตุ ฉัน <chuckles> ฉันเห็นพระอินทร์
<chuckles>
อะไร มันก็คนละบรรลุอะ มันไม่ใช่บรรลุในแบบที่พระพุทธเจ้าว่าบรรลุอะ
อ่า
อืม
อืม
งี้พอสอนแนะนำยังไงคะว่าถ้าผู้ที่จริงๆก็คือไม่อยากป่วยอ่ะไม่อยากป่วยอยากที่จะปฏิบัติอยากที่จะหายด้วยตนเองเนี่ยจะแนะนำคนเหล่านั้นว่ายังไงเพราะมีหลายคนใช่ไหมหมอที่ดื้อที่เข้าหาทางธรรมแต่ก็ไม่ยอมไม่ยอมรักษาเพราะคิดว่าการที่เราทานยาหรือเข้าหาแพทย์เนี่ยแปลว่าเราเป็นชาวพุทธที่ไม่ดีอ่ะ
อืม
อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งหมอจะบอกเสมอว่าสงสารพระท่านเถอะอย่าไปอย่าอย่าเป็นเป็นภาระท่านเลยรักษาหายก็จบแล้วจะจะดื้อทำไมอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็
อืม
อืม
จะบอก
เออเออบอกอย่างนั้นเนาะอืมแล้วทางพศล่ะคะถ้าเกิดว่าเขาอยากปฏิบัติจริงๆก็เชิญ
ก็ คืออาตมาว่าถ้าลำพังคนป่วยอยู่เนี่ยค่อนข้างลำบาก ทีนี้คนที่อยู่รอบข้างเขาต่างหาก คือคนป่วยมันเหมือนคนที่เขา ก็คนป่วยก็คือคนป่วยไหม คนป่วยก็คือคนไม่ปกติ ไม่ว่าเขาจะมีความผิด
อืม
ผิด อ่า ปกติในทางด้านจิตใจ หรือในทางสมองทางเคมีอะไร แต่เขาไม่ปกติ ฉะนั้นเราจะไปหวังว่าให้เขาแบบว่าเขาคิดได้เองเนี่ย อาตมาว่ายาก ฉะนั้นมันต้องพึ่งกัลยาณมิตรแหละ
ยาก
พึ่งคนในครอบครัวที่จะต้องมีท่าทีในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือเขาไป support เขาได้มากที่สุดอะ
อืม
คุณต้อง คุณต้องคุยกับเขาจนทำให้เขารู้สึกว่าการที่เขาจะไปพบจิตแพทย์ ไปพบหมอเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ basic มาก มันไม่ใช่เรื่องที่เป็น เฮ้ย มันไม่ได้ผิดอะไรเลย
อืม
อะไรอย่างงี้ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนในครอบครัวที่มีลักษณะแบบที่เราพูดกันแต่ก่อนว่า เฮ้ย ไปปฏิบัติธรรมนี่ ไปสวดมนต์ดิ อย่าฟุ้งซ่านคิดมาก
ใช่
นี่ก็แย่ไป ดังนั้นที่สำคัญคือมันไม่ใช่อาศัยแค่คน คน แค่ตัวของคนที่ป่วย แต่มันต้องอาศัยคนรอบข้างเขา คนในครอบครัวเขาที่ต้องพร้อมที่จะ ที่จะเข้าใจเขาอยู่เคียงข้างเขาด้วยในเวลาที่เขาไม่สามารถตัดสินเรื่องอะไรด้วย ด้วยตัวเขาเองได้